สวัสดีนะคะ วันนี้นกกี้จะพามาดูห้อง suite room ของที่นกกี้ได้พักนะคะ คือต้องรีบทำวิดีโอก่อนก่อนที่ห้องมันจะรก มาดูกันนะคะ ห้องนี้นะคะ curtain เนี่ยจะเป็นเอ่อเป็นรีโมทคอนโทรลนะคะ เปิดออกมาโดยใช้รีโมท แล้วก็จะเป็นวิวของพีระมิดเลย แล้วก็จะมีจากุชิส่วนตัว แต่เดี๋ยวก่อน มีจากุชิตรงนี้แล้วก็มีห้องน้ำแยกให้ต่างหากแล้วก็ออกไปนั่งชิลตอนเย็นๆตอนเช้าได้ เพราะว่ากลางวันเนี่ยนั่งเราคงไม่ไหวมันร้อนมากต่อให้เป็นหน้าหนาวก็ยังร้อนอยู่นะคะ ซึ่งตอนนี้ที่นกกี้มาเนี่ยเป็นเอ่อ April เป็นช่วงที่สิ้นเดือนสิ้นเดือนของเมษายนแล้ว ก็คือเดือนหน้าเนี่ยจะเข้าหน้าร้อน เพราะฉะนั้นช่วงเดือนเมษาเขาบอกว่าเป็นเดือนที่ต้องบอกว่า เหมาะที่จะมาเที่ยวที่นี่นะคะ เพราะว่าอากาศอ่ะมันไม่ร้อนโหด แล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยอากาศกำลังดีมาก เตียงนอนอ่ะแบบแน่นๆ ไม่ใช่เตียงนอนเก่าของที่นี่ค่อนข้างจะใหม่ ค่อนข้างที่จะใหม่หมดเลย หอม คือเข้ามาในโรงแรมเนี่ยหอมแล้วก็ไม่รู้สึกถึงฝุ่นอะไรเลยที่นี่นะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนสองทุ่มสองทุ่มบนรูฟท๊อปบนดาดฟ้าของโรงแรมนะคะ ดู บรรยากาศชื่นใจหอมมาก ตอนกลางวันอ่ะ ก็จะร้อนมากไม่สามารถขึ้นมามานั่งมานั่งได้เลยนะคะ ต้องรอประมาณหกโมงหกโมงครึ่งอ่ะ ให้ให้พระอาทิตย์มันร่มๆหน่อยอ่ะ แล้วพอขึ้นมานะ พอเปลี่ยนเป็นทุ่มทุ่มครึ่งเนี่ย หนาวเลยค่ะ แต่วิวอ่ะมันมันมันฟินมากเลยนะเพื่อนๆดู มองไปสุดวิวพีระมิดแทนแทนพอตอนกลางคืนน่ะเขาเปิดไฟฉายไปที่พีระมิดด้วย จริงๆแล้วว่าเอ่อตอนช่วงทุ่มครึ่งนะ ที่ดูจากเอ่อ information เขาอะเขามีงานแสดงแสงสีเสียงอีกด้านหนึ่งของพีระมิดด้วย แต่ว่าโรงแรมเราอะอยู่ฝั่งนี้ก็เลยไม่เห็น แต่แค่นี้ก็ฟินมากแล้วค่ะ เพราะว่าเมื่อกลางวันอะไปที่ตรงข้างหน้าพีระมิดใช่ไหมฝุ่นเยอะมากร้อนจนรู้สึกว่าเราท้อ พอวันนี้คือจริงๆอะโรงแรมนี้มีเครืออีกเครือหนึ่งอีกอีกอีกที่หนึ่งอยู่ตรงตรงที่แสดงไฟเลย แต่ว่าสภาพร่างกายไม่ไหว ก็ดูจากตรงนี้เอาแล้วกันค่ะ ทานไก่ย่าง คลุกน้ำพริกเมืองไทย แล้ววิวนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่คือวิว ตอนนั่งทานอาหารนะคะ คือมันฟินมากอ่ะ